โอเคครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Arduino Step นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ ตัวเซนเซอร์ ตัวนี้ครับ TDS นะครับ Meter เวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นเซนเซอร์ที่วัดค่าคุณภาพของน้ำนะครับ ว่าน้ำของเราที่กำลังดื่มกินอยู่เนี่ย ถือว่ามีคุณภาพหรือไม่เหมาะแก่การดื่มหรือเปล่านะครับ หรือว่า เหมาะแก่การนำไปใช้ ในแต่ละอุตสาหกรรมหรือเปล่านะครับ เจ้า TDS ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดคุณภาพของน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้นี่นะครับ มันก็จะมีสายโพบนะครับ ที่เป็นลักษณะสองขั้วอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเราเนี่ยไปจุ่มในน้ำนะครับ ซึ่งมันก็จะกันน้ำนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ส่วนสายที่ออกมาจากบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีสามเส้นนะครับ ก็คือจะมี สี ดำแดงแล้วก็เหลืองดำครับเป็น ground สีแดงนะครับ ก็คือเป็น ไฟเลี้ยงห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ตัว สีเหลืองก็คือเป็นสัญญาณที่ออกมาจากการวัดนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะเชื่อมต่อเข้าที่ขา เอ ศูนย์ นะครับ กาวโวลต์แล้วก็ขา เอ ศูนย์ แล้วก็ผมต่อ แอล ซี ดี นะครับ เข้าที่พอร์ต ไอ สแควร์ ซี เหมือนปกติที่เราเคยทำกันมาแล้วครับ คราวนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะลองมาทดลองดูครับว่า คุณภาพของน้ำนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมีน้ำสองชุดนะครับ น้ำกรองกับน้ำทั่วๆไปนะครับ ที่ ทิ้งเอาไว้นะครับ อ่ะเราลองมาดูก่อนนะครับ คราวนี้ เราจะใส่ในน้ำกรองนะครับน้ำกรองมาก่อนนะครับ ค่าที่ได้นะครับประมาณเก้าสิบเก้าหรือร้อยนะครับ พี พี เอ็ม นะครับถือว่า รับประทานได้นะครับ คุณภาพน้ำที่ไม่สามารถรับประทานได้เลยก็คือเกิน สี่ร้อย พี พี เอ็ม นะครับ ถ้าเกินเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่า คุณภาพนั้นแย่แล้วนะครับ อันนี้เรามาลองดูอีกอันหนึ่งครับ ก็เป็นน้ำใสๆเหมือนกันครับ ตัวนี้วัดได้ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ พี พี เอ็ม แสดงว่าคุณภาพน้ำนี้ต่ำกว่าเครื่องนี้ครับ เพราะว่านี่คือน้ำที่ทิ้งไว้ครับ เจอนั่นเจอนี่อะไรก็ไม่รู้ครับ เยอะแยะเยอะแยะไปหมดนะครับ แสดงว่าคุณภาพน้ำของตัวแก้วนี้เนี่ยต่ำกว่าตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเซนเซอร์ ที ดี เอส นะครับ มิเตอร์ที่เอาไว้วัดคุณภาพของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำเซนเซอร์นี้ไปประยุกต์การใช้งานต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเพาะ พืชหรือว่าสัตว์ ที่จะเอาน้ำไปใช้ในการให้อาหารนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโปรแกรมที่จะเขียนในตัวนี้มันเขียนยังไงกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรแกรมกันนะครับ โปรแกรมของผมชื่อว่า ที ดี เอส นะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ ก็คือการ include file นะครับ library ของ y dot h กับ package Crystal i square c นะครับ ก็เป็นสองไฟล์ที่เรามักจะ เห็นอยู่แล้วประจำนะครับ เวลาที่เราอยากจะโชว์ ข้อความบนหน้าจอ แอล ซี ดี ถัดมาครับ อันนี้ตัวสำคัญเลยครับ เพราะว่าจะเป็น library ของเจ้าเซนเซอร์ ที ดี เอส meter นะครับ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า gravity นะครับ ที ดี เอส ดอท เอช นั่นเองนะครับ เอามารวมกับไฟล์หลักของเรา ประกาศให้ ที ดี เอส นะครับ เป็นเรียกใช้นะครับ library ของ gravity ที ดี เอส นะครับ ถัดมาก็ประกาศให้ แอล ซี ดี นะครับ ใช้ library ของ package Crystal I square C แล้วก็ address ของ แอล ซี ดี ก็คือ เอ็กซ์ สอง เจ็ด นะครับ ยี่สิบ ตัวอักษร สี่ บรรทัด กำหนดให้ ที ดี เอส นะครับ กำหนดให้ ที ดี เอส เท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์ก่อนนะครับ จะเป็นตัวเก็บค่า ที ดี เอส ที่เราคำนวณได้นะครับ มาที่ Setup เลยครับ ฟังก์ชัน Setup ก็คือกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับ แอล ซี ดี ครับ แอล ซี ดี begin แล้วก็ให้ กำหนด cursor และก็โชว์ข้อความบนหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ตามนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา อัปโหลดโค้ดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นข้อความนี้บนหน้าจอ แอล ซี ดี ครับนะครับกำหนดให้ ที ดี เอส นะครับ dot set pin ใช้ขา เอ ศูนย์ นะครับ เพราะว่า ตัวเซ็นเซอร์ของเราต่อเข้าที่ขา เอ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ set A reference อันนี้คือแรงดันอ้างอิงนะครับ ซึ่งเราใช้แรงดันอ้างอิงที่ ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ set เอ ดี ซี range นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ A to D กี่บิตนะครับ ถ้าเราใช้ สิบ บิต ก็คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ ถ้าเรา สิบหก บิต ก็ต้องเป็น หกห้าห้าสามหก นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ เมื่อตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วก็เรียกฟังก์ชัน ที ดี เอส begin นะครับ เพื่อกำหนดค่าเริ่มต้น ให้มันทำงานนั่นเอง จากค่าเหล่านี้ที่เราได้ตั้งเอาไว้ ถัดมาครับ ฟังก์ชัน loop นะครับ ก็คือตั้งค่าอุณหภูมินะครับ เพราะว่าการคำนวณหาค่า ที ดี เอส นั้นอุณหภูมิมีผลต่อการคำนวณหาค่านะครับ ซึ่งอุณหภูมิในน้ำทั่วไปก็ประมาณ ยี่สิบห้า ในกรณีที่เราต้องการให้แม่นยำนะครับ ก็คือต้องต่อเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เอาอุณหภูมินั้นนะครับ มาใส่ค่าแทนหมายเลข ยี่สิบห้า นั่นเองครับ ที เอส dot update นะครับ ก็คงจะอัปเดตมันนะครับ ก็คงไปอ่านไปสุ่มค่ามาให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้ค่ามาแล้วนะครับ ก็จากนั้นนะครับก็เรียกฟังก์ชันนะครับ get ที ดี เอส value นะครับ ก็คืออ่านค่าที่เราจะที่มันคำนวณได้นะครับ อ่านมาเสร็จนะครับ ก็เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า ที ดี เอส อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจากการอ่านค่ามาแล้วนะครับ ผมต้องหารด้วย หนึ่งจุดหก นะครับ มันถึงจะได้ค่าที่ใกล้เคียงกับตัวมิเตอร์ที่ผมวัดกับน้ำนะครับ มันจะได้ค่าค่าใกล้เคียงมานะครับ ก็เลยต้องหารด้วย หนึ่งจุดหก นะครับ มันถึงจะได้ค่าที่ใกล้เคียงกับตัวมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็เราก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าจะไปหารค่าเท่าไหร่ก็ให้เทียบกับตัววัดค่า ที ดี เอส อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นครับก็กำหนด cursor นะครับที่คอลัมน์ที่ สิบสองบรรทัดที่ สาม นะครับก็คือตรงนี้ฮะมาตรงนี้แล้วก็โชว์ข้อความว่างๆนะครับ ก็คือเป็นการลบตรงนี้ทิ้งเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้เคลียร์หน้าจอนะครับ จากนั้นก็ระบุ cursor ที่เดิมครับคอลัมน์ที่ สิบสอง นะครับบรรทัดที่ สาม แล้วก็โชว์ค่า ที ดี เอส นะครับ แอล ซี ดี print ที ดี เอส ศูนย์ คือโชว์ทศนิยม โชว์ทศนิยมศูนย์ตำแหน่งก็คือไม่มีนั่นเองนะครับ แล้วก็ delay หนึ่งพัน แล้วก็วนกลับไปอ่านค่าใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการอ่านค่า ที ดี เอส จากเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมว่าทุกท่านสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ในการวัดคุณภาพของน้ำได้ตามที่เราต้องการนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับจาก Arduino Step ครับ